สวัสดีค่ะ ครั้งนี้เราพาน้องอานันท์ไปฉลองวันเกิดที่บ้านที่ฮอกไกโดกันค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่น้องอานันท์ได้เจอกับคุณย่าด้วยค่ะ ทริปนี้ก็ยังตะลุยกินแหลกตัวแตกกันเหมือนเดิมค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบินนะคะ ขณะนี้เป็นเวลาประมาณ ตีสี่ครึ่ง เอ้ย ตีสี่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็เกือบเกือบหกโมงสำหรับที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็สำหรับทริปนี้นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปฮอกไกโดกันนะคะ ไปฮอกไกโดก็คือพาน้องนะคะ ไปหาคุณย่าที่บ้านของสามีนะคะ ก็คือตั้งแต่คลอดน้องมาเนี่ย น้องยังไม่เคยไปเลย เพราะว่ามันหนาวเนาะ ก็วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนฮอกไกโดไม่ค่อยหนาวพอดีนะคะ ก็เลยพาน้องไปหาคุณย่าที่ฮอกไกโดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลงที่นาริตะ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องไปลงที่สนามบิน asahikawa กันนะคะ สำหรับน้องก็หลับมาตลอดทางนะคะ ตอนนี้ก็ยังหลับอยู่ หลับตั้งแต่เครื่องยังไม่ take off นะคะ หลับยาว โชคดีที่วันนี้มีที่นั่งว่างเยอะไม่เต็มนะคะ เลยได้นอนเหยียดขายาวๆแบบนี้เลย
泣く？もうすぐ泣く？もうすぐ泣く？はじめまして。変な顔してる。
<laughs>
行こうか。
泣かないけどね。
泣かないね、まだ。
もっとしてる。
もうちょうど。
うん。
こっちこっち。こっちこっち。はい、着いたよ。ちょっと抱っこしようか。おいで、おいで、おいで。ちょっと抱っこしよう。おいで。横向いとるのは嫌な顔。どれ？よいしょー。
大丈夫です。重いですね。
どれ？泣かない。パパに行く？どう？重たいね、男の子。
あら、すごいじゃん。
ねえ、泣かないでしょ。
泣かないですね。へえ。
ねえ。お利口お利口、ここ掴んだりして。ねえ、落とさないよ。
安心。大丈夫ね。
ん？
大丈夫ね。
ほら、よいしょよいしょ。
えー。
よいしょよいしょ。よいしょ。うん。
気に入っとるよ。あの車。でも静かに遊ぶんだね。
こういう感じです。
ね。
うん。
あ、ちょっと声出した。うん、じゃあ。あ、いや、もう電池切れてるわ、これ。新しいの買ってこんって言った。ね。またそう言って。はい。シュ、シュ、シュー。
ถ้าใครได้ดูคลิป คิวชู อี พี สาม นะ ตอนนั้นคือเราไปซื้อลอตเตอรี่ที่ญี่ปุ่นกัน ก็คือเราถูกด้วย นี่เราก็เลยเอามาขึ้นรางวัลนะคะ
これどれが当たってるとかって言って何も当たってる。
うーん。
あれ、はい。
さんびゃくえん。
はい。
あれ、さんぜんえんって言ってない
あれ、さんぜん当たったと思ってたけど。
さんぜんえん当たったって思ったら、さんびゃくえん当たった。損だった、結局。
それはしょうがない。あれ、さんぜん
ถูกหวยสามร้อยเยนนะทุกคน
さんぜん当たったかも。
ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท
当たったと思ったんだけどな。見たよね。それは、
私たちが間違ったね。
そうだ。
さんびゃくバさんびゃくえん当たった。เก้าสิบบาท
さんびゃくえんは誰でも当たんだ、あれ。
อากาศหนาวอยู่สองวันนะคะ วันนี้อากาศอุ่นขึ้น ฝนไม่ตกแล้ว เดี๋ยวออกไปข้างนอกกัน
ถึงแล้วอิตากาคิ ที่นี่เขาเป็นร้านขายเครื่องหนังนะคะ ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในญี่ปุ่นเลย ก่อนเข้านะคะ ต้องสวมถุงมือก่อนนะ ก่อนที่จะไปจับผลิตภัณฑ์ใดๆของเขานะคะ ก็จริงๆวันนี้นกมีเป้าหมายนะคะ ที่อยากจะมาซื้อกระเป๋าตังค์ดีๆสักใบค่ะ
あ、ミシュラン。何系？
พอเลือกกระเป๋าได้แล้วนะคะ เขามีบริการสลักชื่อฟรีด้วยค่ะ อันนี้น้องพนักงานเขาก็จะมาลองให้ดูก่อนนะคะ ว่ามันจะออกมาประมาณไหน
すいません、こんな感じで、あの、お名前の方を彫りさせていただきましたので、で、こんな感じで、あの、名前の方を彫りさせていただきます。
あ、はい、はい。わかりました。はい。
ます。
お願いします。
よいしょよいしょ。よいしょ。
อ๋อ
こんな感じで。
はい、ありがとうございます。
席でお飲み物ホホットかアイスのコーヒー、紅茶かリンゴジュースでご用意してます。
私、
私はもうホ
うん、私もホ、ホットコーヒーで。
ホットコーヒー。ホットコーヒーで。
うん。
ありがとう。
嬉しい。立てる嬉しい。อันนี้เขามีกาแฟให้ดื่มด้วยนะคะ ระหว่างนั่งรอ กระเป๋าตังค์ที่เราซื้อมานะ ก็สรุปเราซื้อตัวนี้มานะคะ นี่ ตรงนี้เขาบอกว่ามันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลืมภาษาไทยอะ โกน โกนม้านะ ที่แบบว่าเวลาขี่ม้าแล้วเท้าจะเหยียบตรงนี้อะไรเงี้ย ก็เป็นหนังสีน้ำตาลนะคะ มีลายหน่อยๆ เปิดมาด้านในนะ มีช่องใส่บัตร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกช่อง แล้วก็บวกตรงนี้ แล้วก็ แล้วก็ตรงนี้นะ แล้วก็เพิ่มอีกช่องหนึ่งเจ็ด นี่สลักชื่อให้นะคะ นกโกะ แถมมาห้าเยนด้วย เป็นเหมือนแบบฉลองเปิดกระเป๋าตังค์ใหม่ นี่ก็ที่ใส่เหรียญนะคะ ที่ใส่แบงค์ ตอนนี้มันจะยังแข็งๆอยู่นะคะ แต่เดี๋ยวใช้ไปแล้วมันจะนิ่มขึ้น นี่ นี่คือร้านโซบะที่ทีแรกเราตั้งใจจะมากินนะคะ คิดว่าแบบเออเป็นร้านโซบะแถวบ้าน แต่ว่าร้านกระเป๋าตังค์เขาบอกว่า มันเป็นร้านโซบะมิชลินสตาร์นะ หมดแล้ว ขายหมดแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงสี่สิบ ก็คือขายหมดแล้วจ้า กินข้าวกลางวันกันค่ะ มารุกาเมเซ่เมง大丈夫？子供椅子ある。
わかんないけど。
私はきつねうどんお願いします。
はい、あったかい冷たい今お選び。
温かい。
これ、
うん。で、
一玉何もかけないでもらえるんですか？
あ、
子供用の。
ね、だい、かけうどんでご注文いただければ、お出汁をご自由にかけていただいているので、おうどんだけお渡し。
あ、じゃあそれ、
きつねうどんもお出汁レジ横の出しサーバーで。
เอ๊ะอันนั้นเออ席あるにアナはこのどう卵。うん。อืม อร่อย
うちゃん。
ถึงแล้วนะคะ จุดหมายปลายทางของเราวันนี้ที่ตั้งใจมาคือที่นี่ คิตาคาโร่เชฟโคดาวาริソフトクリームあなたソフトクリーム食べるんだったっけ
うん、食べるよ。
ตรงนี้เขาก็จะมีคาเฟ่ให้นั่งกินได้ด้วยนะ แต่ว่าวันนี้เขาปิดนะเทคิวบิวันหยุดซันเนม
おー、アンカン、定休日。
เขาหยุดทุกวันอังคารนะทุกคน
うん。
ข้างในนะคะก็จะเป็นส่วนขายของฝากต่างๆให้ซื้อกลับบ้านได้นะคะ อ่ะ โอคาคินะคะ เป็นขนมเหมือนเป็นข้าวเกรียบ
あれでしょ、お米でしょ。
ข้าวเกรียบ อืม ข้าวเกรียบนะ ทำจากข้าว
もち米。
ข้าวเหนียวก็คือเป็นข้าวเกรียบ เป็นก้อนๆแบบนี้ มีรสต่างๆ รสกุ้ง รสปลา รสหอยเชลล์ รส
もくもある。
หมึกก็มี ชิฟฟ่อนเค้ก นี่ก็เป็นชูครีม ソフトクリーム
はい。
เป็นไง
濃厚。美味しい。チムチム。
ชิมชิมชิม มันมีแบบว่าเกล็ดวานิลาดำๆอยู่ด้วยนะカメラにはうまく映らないけど
そう。
อืม อร่อย
うん。
หอมวานิลา อืม และนี่คือเป้าหมายของเราในวันนี้ シュークリーム
うん。
もう食べちゃっていい？
うん。
今日食べた方が美味しい。
うん。
前回、一昨年は買って次の日食べたから。
うん。うん。
นะ นี่เขาเขียนว่าหมดอายุวันนี้ คือจริงๆมันไม่ได้หมดอายุเสียหรอก แต่เหมือนแบบว่ากินวันนี้แล้วจะอร่อยที่สุดอะ
クリーム出てきてるわ、もう。
どこに？
人差し指。
本当だ。うん。อร่อย อืม ทุกคนคือข้างในครีมมันแน่นมาก มันเป็นวานิลาคัสตาร์ดนะคะ มันหอมมากอะ แบบหอมวานิลาแล้วก็หอมแบบนมเนยเป็นคัสตาร์ดที่หอมละมุนมาก นกยกให้เป็นชูครีมที่อร่อยที่สุดที่ญี่ปุ่นเท่าที่เคยกินมา เจ้าดังๆที่คนไทยรู้จักอะ ก็ไม่อร่อยเท่านี้ ทีแรกที่เราแบบแบบเจ้าดังๆที่ที่เรารู้สึกว่ามันอร่อยแล้วอะที่โอซาก้าอะไรเงี้ย ตอนนั้นเรากินแล้วว่าอร่อยมาเจอนี้อร่อยกว่า อร่อยจริงๆแบบต้องยอมขับรถมาหนึ่งชั่วโมงเพื่อมากินชูครีมอันนี้นะ ทุกคนต้องมานะถ้ามาฮอกไกโด ถึงแล้วนะคะ ร้านอาหารของเราเย็นนี้ อันนั้นเกลียบเหยื่อ
パチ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 。上手上手。ね。上手上手。移動しとるような気する。
あ、
たまる暇ないぐらい。ね。
カニサラダ。
近いからね。
あそこは山荘。今そんなカメラがあるんだ。
小さいカメラ。
うん。あ、今生きとるかと思った倒れた。
刺身の盛り合わせ。わー。
卵焼き食べるね。具合が悪いんだよ、朝起きたら。
うん。うん。あなん、あなん、カニ、カニ食べよう。
どうしたの？うん。
手で、お母さん、アンプ。
どうどう
気に入ったかも。
どう
この中の白いとこダメだろうかね、この人ね。
うん、まあ最強味噌だからね。
ああ、そう、美味しい。
うん。かなこ。
大根おろしをつけて食べてんさ。
あ、そう。
うん。
ใส่ไดคงหัวไชเท้าไว้ข้างบน อืม อร่อยมันปรุงรสมาแล้วไม่ต้องจิ้มเลย อืมไอ้キンキの茶碗蒸し。
いいね。熱い。たくさん食べなさい、いいよ。
キンキが入ってないんじゃない？
下じゃない？
穴に入ってる。
いいかな。
うん。茶碗蒸し。熱いか。
暑かったんじゃないの？
熱かったか。もう熱くないよ。あれ、あんまり好きじゃない。違う違う。あーあなん。はい、カニ。カニは オーケー。
食えないんじゃん。
悪いね、あんたたち。
もう頑張ってるの？
悪いね、
頑張ってるな。
なんか。
もういいよ。もういいよ。食べなくて。
でも投げないよね。
うん、なんでやめない
泣かないし。
なんでやめないの？
平気なの？結構いったよ。
慣れてきた。
慣れたみたいな。
ヒラメ。
ヒラメかな。うん。
ヒラメかね。キンキラはカカンパチ。なんだろう。
どれ？
キンキラヒ
มาแล้วชิโอราเมง
これ
อืม うん。うん、あっさり。
うん。
美味しい。うん。うん。おいしいね。ちょっと胡椒するか。
うん。大丈夫なのかい？
あ、そっか、風邪だからか。
うまい。
麺ももちもち。
うん。
手で頑張る。กินข้าวเสร็จนะคะ มาแวะซื้อของให้เด็กน้อยนะคะ ใครมาญี่ปุ่นเจอมาร์กนี้แวะเลยนะแม่แม่ นิชิมัตสึยะของที่ญี่ปุ่นมันน่าใช้ไปหมดเลยอ่ะแม่แม่ ถ้ามานี่คือล้มละลายแน่นอน มีร้านกาแฟเปิดใหม่ที่นี่นะคะ โคเมดะคอฟฟี่ อันนี้คือเมนูขึ้นชื่อของเขานะคะ มันจะเป็นครัวซอง แล้วก็ top ด้วย soft cream อร่อยมาก แต่ว่าวันนี้เราจะไม่กิน
トイレ行ってくるわ。
มีน้ำให้เด็กด้วยนะคะ อันนั้นเซมเบ เซมเบ โอเค โอเค
はい、すいません。はい、ありがとうございます。はい、大丈夫。
甘い。
そりゃ、蜂蜜俺だからな。
มันก็เป็นกาแฟน้ำผึ้งที่มีวิปครีมอยู่ข้างบนนะคะ กาแฟร้อน ก็อร่อยดีแต่หวาน น้ำผึ้งแบบว่าน้ำผึ้ง ขึ้นมาที่ชั้นหกของห้างฟิลนะคะ และนี่ก็คือเป้าหมายหลักของเราวันนี้นะคะ โมริโมริปาร์ค โมริโมริปาร์คนะคะ อันนี้สามารถเข้าฟรีได้นะคะ แต่ว่าเราต้องลงทะเบียนชื่อเด็ก แล้วก็ผู้ปกครองมาก่อนนะคะ พอลงทะเบียนเป็นสมาชิกแล้วเนี่ย ก็จะได้ คิว อาร์ code มานะคะ มาถึงก็เอา คิว อาร์ code ให้เขาสแกน แล้วก็สามารถเข้าได้เลย Ready? どこ行くの？一人でどこ行くの？
えっと、どっちがいいかしら。これ、アサッピーとユッキリンなんですけど。
じゃあ、朝っぴ。
アサッピ
はい。
ー <laughs> 今日一、一歳ですもんね。
一歳です。
アナン君。待って待って、立てるか。どうだ。
ちょっと足のところに立たないと。
あー、低い。 <laughs> 多分今すごい低いでしょ。もうちょっとありますね。
ああ、ダメだね。はい。
じゃあね、ここ下から出てくるから見てて。ここから出てくるよ。お、
お、出てきた。
はいはい。
はい。
はい。
あ、なんか中に。
あな、なんかもらったよ。
はい、いいですか？これね、ディズニーパズルです。
マ
えー、はい、パチパチは
もうちょっと小さなとこ
ジ
パチパチ。
できるかな。
パチパチ。
おめでとう。
<laughs> 照れてる。
恥ずかしい、
やらない。
恥ずかしい。
<laughs> ありがとうござい
えっと、
はい。
これステッカーしてたっけ？
ます。
うん。
これステッカーですね。
はい。
あ、そう。
はい。ん
シールになってます。
シールなんおー、よかったね。
うん、どっかいいとこに貼ってもらえたら。
はい。
はい。ありがとうございます。
はい、ありがとうございます。
はーい。
うん、うん、これ見て。ウィー。これ、ウィー。ウィー。ウィー。後ろから。でもわ、大きい魚。わあ、これ十分ですよ、あなん。
言偉人無国尿税妙無料当社日月万二修行陰陽外出音平有脈十木如来要言調整無臨小学大音コール実法開門精進三枚一栄徳無抽象形人体全然勝負。
うん、にさいだから。
はい、どうぞ。はい、パチパチしてるかい。
ちょんちょんと振って。もうちょっと。うん。
誕生日おめでとう。じゃあフス。うん。
はい、おめでとう。
วันที่จะกลับไทยนะคะ เราก็ตระเวนซื้อของต่างๆนะคะ แล้วก็มาแวะกินข้าวกันที่นี่ก่อนกลับบ้านค่ะ
数量限定。
うん、甘酸っぱい梅ソースハンバーグ。
うん。あ、これはドリンクメニュー。
まずそっちに取れるね、やめね。
和風ゴーダチーズハンバーグ。日替わりのハンバーグ。梅、酸っぱい梅。แล้วก็มาพร้อมชิมแฮมเบอร์กอย่างเดียวก่อน อืม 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 อร่อย เนื้อนุ่มอร่อย ไม่คาว ไม่เหม็น ปรุงรสมากำลังดีรสไม่จัด เอ่อขอ เนี่ยค่ะ ราดซอส อืม ซอสเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆ อมหวาน อมเค็มหน่อยๆ รสชาติแบบญี่ปุ่นตัดเลี่ยนได้ดีนะ อร่อย
แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่เจอที่ฮอกไกโดด้วยนะคะ ที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปเก็บไว้ ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูน้องอนันต์ค่ะ